เรื่องของกิจกรรมเขาเรียก craft
ถึงแล้วครับ
ใช่ craft
กำแพงเพชรนะคะคุณผู้ชม
craft งาน craft มือ
พาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณผู้ชมได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ในกิจกรรมที่ถึงแล้วครับกำแพงเพชรค่ะ ที่ลานหน้าว่าที่การอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะนายอนุชาพัสถาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ได้เปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชร ในกิจกรรมที่ชื่อว่าถึงแล้วคราฟกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะการพัฒนาภาคการท่องเที่ยว จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาคุณภาพและความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยว ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น บนพื้นฐานของวัฒนธรรมไทย หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็ประกอบกับหลักความคิดนะคะ การตลาดแล้วก็การประชาสัมพันธ์ เพื่อยกระดับมูลค่าการท่องเที่ยว ยกระดับเศรษฐกิจชุมชน กิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวซ้ำของนักท่องเที่ยว เกิดการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชน ส่งเสริมการตลาดและก็ยกระดับสินค้ารวมไปถึงบริการ ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ